โอ้สวัสดีครับ ตอนนี้เกมที่ชื่อว่า Super Sus นะครับ อืม และขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เอ้ย เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์ก็เลยต้องลงเกม Super Sus ตอนนี้ก็จะลงเกม Super Sus อย่างเดียวแล้ว แม้ว่าจะได้ยอดวิวไม่ค่อยเยอะก็ตาม แต่ว่าเพิ่งลงเป็นคลิปแรก ใครใครใครสั่งครับ โอเค แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นโหมดธรรมดานะครับ เพราะว่า โหมด rank มันยังไม่เปิดไงก็เลยเล่นไม่ได้ใช่ โอเคมา เดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลย มันจะมีหลายหลายบทบาทนะครับ ก็บอกตามตรงขอเช็คหน้าจอกันแป๊บนึง เพราะว่า โทรศัพท์ผมมันชอบแบบเป็นอย่างนี้แหละ แบบมันกดเองไปเรื่อยอ่ะ เออโอเคมา เริ่มเกมมาเลยเลย ไม่รู้ว่าจะได้เป็นบทบาทเลยนะครับ ผมจะ ไม่รู้ว่าผมมันจะเป็นฆาตกรหรือเปล่า ถ้าเป็นแล้วก็เสร็จกูละเฮ้
ไม่โดนเราก็ตายอะ
มา
ไม่จบ
ถ้าหมวดในธรรมดา ขอแนะนำให้เงียบ ขอแนะนำให้เงียบ แต่ถ้าจะพูดก็ให้พิมพ์อะ ที่ผมคิดนะ ถ้ามันอ่านไม่ออกอะ คิดลูกเรือ นี่สายลับ สายลับก็คือจะมีภารกิจก็คือให้เราทำภารกิจให้หมด และถ้าถึงภารกิจสุดท้ายเมื่อไหร่ มันจะเปิดเผยตัวแฝง ตัวแฝงเขาจะเห็นเราก่อน และถ้าเราทำภารกิจสุดท้ายเสร็จเมื่อไหร่ เราก็จะเห็นตัวแฝงใช่ นั่นแหละง่ายๆ โอ้ด่านนี้ โอ้โห ด่านนี้ซะด้วยนะ มีภารกิจไหมโอเคไม่มี เดี๋ยวผมดูตามแบบ ผมดูตามแผนที่ก่อน โอเค ที่ห้องพยาบาลมีอยู่ โอเค ด่านนี้หาศพยากหน่อย ใช่ หาศพยากหน่อย แล้วก็มีท่อไม่ค่อยเยอะ โอ้ เคทำเคสตรงนั้น โอเค หาไอ้ลูกวงกลมตรงนี้ หายากจังวะ โอเคเจอละ อ้าว เพิ่งทำ quest เสร็จเองจูพูโอ้ย มันยังไม่ยังไม่มีคนตาย โอเค ตอนนี้มีบทบาทแล้วมั้ง spy อะไร อัศดีสายลับวิญญาณโอเค ไปอยู่ล่าง ซ่อมไฟนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องพิมพ์ว่าข้ามอะครับ อืม นั่นแหละ ข้าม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  ข้าม ข้าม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  โอเค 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 เขาบอกโหวตแดงแต่ผมไม่โหวตเพราะผมบอก ใช่ สายลับ เขาบอกตามตรงเลยว่า ว่าถ้าเสียงผมสะท้อนก็อย่าไปตกใจนะครับ เพราะว่า เพราะในนี้มันก็คุย ผมก็คุยไปด้วย ใช่ เออเดี๋ยวต้องบอกเสียงหน่อย โอเค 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 เหมือนว่าสีส้ม ไอ้ม่วงโหวตกูเพื่อ <laughs> อยู่เฉยก็พี่กูอีกเนอะ โอเคมาไป เดี๋ยวไปทำ quest ด้านบนนะโอเค ไป โอเค ที่ด้านบนมันจะมีทางลัดอยู่อะ โอเค เออที่ด้านล่าง เออ จะบ้าเปล่า โอเค แล้ว item พิเศษที่ผมเอามาก็คือปุ่มไร้สายนะครับตรงเนี้ย นั่นแหละ เป็น item ที่จะสามารถแบบอะไรวะ อ่า กดปุ่ม report ระยะไกลได้ใช่ โอเค เอ๊ะ โอ้ย เจ็บคอ โอเค เดี๋ยว เออ เดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวถ้าเจอฆาตกรแล้วเราก็ต้องไปทำ quest ต่อไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะมีหมอหรือเปล่าเพราะลืมดู กดทำไม กดทำไม ยิ้มเลย
ครับผมผมผมมอบโล่สีเหลืองแล้ว สีเหลืองไว้ใจผมได้นะผมมอบโล่สีเหลืองนะ
ประชุมทำประชุมทำไม โอ้ยจะไปทำไม
แล้วสอบกับเขาแล้วสอบกับเขาเนี่ยหมดแล้วโอเค
แม่งกูฆ่าแม่งเลยสัสเอ้ย
ตอนนี้คือเปิดเผยบทมาสามคน สามค่ะ ผมมอบโล่ให้แล้วผมไม่ต้องกลัวผม ผมมอบโล่โอเคโอเคครับ
บอกตามตรงถ้าผมบอกบท
ไม่
เขาบอกบอกบทถ้าผมบอกบทแล้วก็
ถ้าคนอื่นเห็นผมฆ่าคุณบอกว่าไม่ใช่คุณถ้าคุณเห็นคนอื่นฆ่า
ผม เออมีสัปเหร่อมีหมอไหม
คุณบอกว่าไม่ใช่นะเห็น
มีหมอเคต้องแยะๆด้วยว่าใครเป็นหมอใครเป็นสัปเหร่อ
ถ้าคุณ เห็นผมฆ่าถ้าคนอื่นอ่ะ บอกว่าผมว่าเป็นบอกว่าไม่นะ
ถ้ามันเอา ศพไปซุบ นั่นไม่ใช่หมอ
โอเคไหม
หมอเถื่อน นั่นแหละ
ถ้าคนอื่นบอกว่าเราเป็นอ่ะ
เฮ้ย เขาบอกตามตรงเลยว่า
สีเหลืองจะบอก
เกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นแบบ
จะบอก
สนุก
สีเหลืองต้องบอกว่าไม่นะโอเคไหม
แต่ข้อเสียคือ มีการด่ากันเยอะเกินหน่อย
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ใช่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 มีการด่าไปเยอะเกินหน่อย
บอกแล้วเป็นผู้มอบโล่ดีกว่านะอำเภอ
ใช่ อันนี้เขาบอกตามตรงว่า
มอบโล่ดี
บทบาทนี้มีเยอะ แต่ผมจะปลดล็อกไม่หมดไง แต่เขามีตัวทดลองใช้ฟรีอยู่ ใช่ แต่ก็แบบ ฆาตกรมันจะไม่ฆ่าใครเลยใช่ไหม เออ ไม่ฆ่าดีแล้ว ตาม quest ที่เสร็จๆจะได้ชนะแบบ quest หรือมันจะรอถ่วงเวลาวะ อาจใช่
ขาวหมอ
แม่ง ตัดสัญญาณตูโอ้ยแล้วตูจะทำเวทยังไง โอ้ยอยากจะบ้าตายจริงๆ โอเค ถ้าไอชมพูกดอีกนี่จะแบบโกรธมากโกรธสัสสัสโอเคไป ยังเดินไม่ถึงครึ่งทางก็ชมพูกดอีกแหละ เอ้ยเหนื่อยใจจังเลย เฮ้ย แล้ว ถ้าคาดถ้าไม่ใช่นะแบบทำ quest อยู่ดีโดนปาดช่วงกระแทงข้างหลังโอ้ อยากจะสมเวทนาตัวเองจริงๆ โอเคไปทำ quest ที่ห้องออกซิเจนก่อน เดี๋ยวย้อนกลับที่เดิมนี่แหละปลอดภัยสุดละ แม้มันจะปลอดภัยนิดหน่อยก็ตามเถอะ ยกเว้นจะมีคนมาสวนกับเรานะ ไอชิบหายแม่งปิดไฟซะด้วย โอ้ my god โอ้ scary โอ้ โอ้โอ้ตูอยู่โดนปาดนะอย่าปาดฉันนะเออเลยเลย ใครกดอีกนะเอาเหลืองกดโอเค เอาวัด วัด วัด
มีคนปา ทำไม ทำไมมีหมอเนี่ย
มีหมอเด้อ
มีใครปาดผมอ่ะแต่ปามันอยู่ใกล้ผมผมเลยประหารปามี
มีหมอ มีหมออ๋อ
แล้วสิ
โอเคเขาโอเคเขาประหารโอเค
กูมอบโล่ให้สี
เคอ๋อ เคอ๋อ
สีเหลือง
อ๋ออ๋อเคเคเอเคพัสดี
โดนไอ้ฟ้า
เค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 
มันเป็นผู้มอบโล่ให้สีเหลือง
โอเค
สีเหลืองมันมันปาด skill ของมีดมันมันก็เลยไปแทงที่ตัวเอง
เอ่อพัสดีไม่ใช่เหรอครับ
ฮ่าฮ่าบอกแล้วผม
เออช่างแม่งเถอะมันจะพูดยังไงก็ช่างแม่งเถอะ
บอกแล้วนะ
เกมนี้น่าจะยาวน่าดู
มอบโล่ดีกว่านายเคย
ผมจะทำ quest แต่ฆาตกรแม่งไม่ลุยเลยอ่ะเออมันไม่ลุยก็ดีแล้วนะ
บอกแล้วพัสดี
ไม่เหลืองไม่ดีวะ
พัสดีเจอกับฆาตกรช่วย
คาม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 
ดีได้
ไอ
แล้วมอบโล่จริง
ชิป พอย
คนมีคนปาดโล่ ของ
ตูบอกตามตรงเลยนะว่าตูต้องโดนพัสดี
โล่ของ สีเหลือง
กระโซกไส้
มันก็ตายนะ โล่ของฉันแข็งแกร่งแล้วมันสะท้อนกลับไปที่หัวของคนที่ปาดก็เป็นได้
เขาบอกตามตรงเลยว่า ผมเจออะไร เจอเด็ก เจอเด็กป้าข้างบ้านเหรอ แมงหมูสใหญ่เชียวหาย มาไป ไอชิบหายมึงยิมึงเอาวิญญาณออกไปทำไม โอ้ยโง่ควาย แม่งเอ้ย แม่งเอาวิญญาณออกไปอู้ย skill วิญญาณก็คือเออวิญญาณเออถ้าทำภารกิจ ครบเมื่อไหร่ก็คือภารกิจของวิญญาณนั้นจะน้อยมากประมาณ สองถึงสาม quest นั่นแหละแต่ตอนนี้เขาปรับใหม่ประมาณสอง quest ใช่ ใช่สอง quest ก็คือชนะเลย นั่นแหละ วิญญาณก็จะชนะเลยวิญญาณคือตัวกลางก็คือไม่ แบบไม่เข้าข้างฆาตกรไม่เอาไม่เข้าข้างเหลือเข้าข้างแต่ตัวเองนั่นแหละ วิญญาณเนี่ย ตัวปวดระดับชาติ โอเค เดี๋ยวต้อง โอเคต้องตามหาวิญญาณ ไอแดงไอแดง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  ไอแดง
report ทำไมกันจะทุบ สีเหลืองเพื่อนรักของฉัน
โอ้ย
ทำไมล่ะเลย รักของฉัน
มีหมอ มีหมอ
อะไร เขามีหมอ
โอ้ยเขียวไปเลยกูรำคาญแล้ว
ไม่บอกอ่ะมีหมออ่ะ ไม่นะพัสดีเพื่อนของฉันตายไปแล้วเหรอ
เขียวไปเลย
ไม่
เขียวไป
โลกมันอยู่ที่ฉันแล้วจะได้ปกป้องทุกคน
เขียว เฮ้ยเขียวไปเลยชิบหาย แม่ง ดูมันทำ
โอ้ย
ชิบหายเอ้ยทำไมกูจะจิบ
คนน้องพวกแกบังอาจมาฆ่าพัสดีเพื่อนฉัน พวกแกก็ตาย
เอ้ย หุบปากไป ผมดูอย่างเงี้ย ไม่อยากให้เขาพูดเลยนะ ไม่อยากปิดไมค์ด้วยแต่ต้องปิดอ่ะ ตามตรงเลยนะว่าถ้ามีแบ็คแจ็คนี้เกมนี้เล่นยากแต่นี้มันไม่มีไงใช่ ก็ถ้าบอกบทกันได้ไง ดูมันทำ ดูมันทำ ไอ ชิป พอย และฆาตกรยังไม่ออกเลยสักตัว มึงคิดดู ไอ้ม่วงแน่นอนดูมันทำ โอเคได้ ได้พี่ โอเค quest สุดท้ายตรงห้อง ห้องแลบ
บั๊กปะเนี่ย ทำไม นี่ชุบได้เดี๋ยวนะ ถ้าหมอกลายเป็นวิญญาณชุบได้ปะ
ผมสายลับ
ที่อยู่ปากที่เขา
โอเคค่ะสายลับ
ตัวเองได้ใช่ไหม
ร้องเป็น อีกรำคาญ
ขาวไปก่อน
ลายอะสีส้ม
ขาวไปก่อน
ไปของ น้องเป็นอะไร
เอาขาวไปก่อน เอาขาวไปก่อน
นะ
ผมสาย
สายลับทำ quest ได้เสร็จสีมันอ๋อสีขาว
ผมสายลับ ขาวไปก่อน
โอ้ตอบด้วยไม่ดีไม่ดีวอลหนึ่งเรียกวอลสอง
ผมสายลับ ขาวไปก่อน
คือลูกศรมันชี้ใช่ไหม
คืออยากรู้นะใครตรง ใครเป็นสายลับอะอยาก
เร็วๆ
ก็ได้งั้น
รู้ด้วย
แล้วกัน
ใครเป็นสายลับ
ตายต่อไปกูบอกแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยนี่ไม่เลิกแหกตายไอ้เหี้ยตกตกสาย
ไอชิบหายแม่งกูโดนไอ้ โดนไอ้ขาวกระโชกไส้แน่ <laughs> เหลือ quest สุดท้ายแล้วอะเออ ถ้าผมทำไม่ทันนี่ผมแปลว่าผมตายเลยนะ บอกตามตรงเลยนะ ทำไม่ทันผม ผมต้องรีบวิ่งทำให้ทันอะ มันรู้ตำแหน่งผมแล้วไง มันรู้แล้วไงว่าผมอะเป็นบาดสายลับ แล้วผมนั้นต้องกดโหวตให้ทันตอนไฟเปิด quest สุดท้าย อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ตรงห้องอันนั้น ทำ quest ให้เสร็จก่อนที่แม่งจะมากระซวกไส้ตู quest นี้ซะเถอะ
เหี้ยมันขึ้นวะ
มันชี้ลูกศรแล้ว
ต่อหน้าต่อตาใครเป็นคนฆ่าสีแดงหรือสีม่วง
ม่วงม่วงไอ้เหี้ย
สีแดง แดงนะสีแดง
ม่วงไปม่วงไป ม่วง
มองไป
คือเดิน
ใช่
เรื่อง
ใช่
สับเปลือไม่น่า
ใช่ ม่วงไปเลย
ใครเป็นแสน
ปาดอะไรเงี้ย
แต่ผมไม่รู้นะว่าที่มันจะชี้ไปคือผีปอบหรือว่า
ตายบอกเป็นสายลับไม่รู้นะว่าจริง
สับเปลือถ้าเป็น ผีปอบหรือตัวแฝงอะฝ่ายตัวกลางหรือตัวแฝงอะอืม
เห็นไหมสีส้ม
ก็คือ ไม่รู้ว่ามันจะชี้ไปตรงไหนอะ
ปาดแล้ว
ถ้าขาถ้าม่วงไม่ใช่ก็อด ม่วงไป เอาม่วงไป เชื่อผม
พี่โวยเลยครับพี่
ดูมันทำดิชิบหาย
ม่วงไม่ได้
ไม่ได้เป็นซะด้วย เชื่อกันง่ายเนาะ
ทรมานอย่างเงี้ยแหละ
ยอดเยี่ยม ใช่ไหมใช่ไหม แต่ไม่ใช่ม่วงก็แดงแล้วอะ โอเค เหลืออีกหนึ่งตัว มาขอชี้แบบตัวแฝงคนอื่น
เรียนไปเรียนมาใหม่นะน้องไอ้ก่อน
ไอ้เขียวมึงเองเหรอ ไอ้สัตว์เอ้ย กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว กูโดนเล่นแล้ว
ขออยู่กับสบาย
กูโดนเล่นแล้ว กูโดนเล่นแล้ว เขียวไปเกมจบ
อ้าวทำไว้เสร็จยังน้ำตาล
เขียวไป
โอเคได้
เกมจบ
เฮียมึงเป็นจบนะ ปากที่ส้มกูรำคาญว่ะเฮียพูดมากกว่า ติดโบดดีเร็ว
เกมจบแล้ว เย้
โอเคนะ
รอตั้งนานที่สุด
พอใจ
ๆโอเคดี
พอใจยังจะไปฆ่าสัตว์
เย้ ชนะแล้วเว้ย ไอ้สัตว์เอ้ยนานที่เป่งเลย คลิปยาวเลยไหม สิบหกนาทีเกิน โอเค ชนะด้วย
เย้ชนะแล้วแพ้ ว้าว ช่วยทำไมวะเนี่ย
ชนะเฉย
แพ้ หายกรอบไร้
ไงว่าแล้วสีน้ำตาลเป็นสายลับ
โอเค
เฮ้ยกูหวัง
โอเค เสร็จสิ้นนะครับ
สีน้ำ
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ อืม การเล่นสายลับ อืม เป็นบทบาทที่แบบเล่นยากพอสมควร และคลิปนี้ก็ยาวไปถึง สิบหก นาทีเลย คิดดูดิครับ โอเค มา เดี๋ยวคลิปนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ คลิปหน้าก่อนแค่บ๊ายบาย ใช่ ตอนนี้ก็ต้องลงเกม super sus เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำ เย้